จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดถึงความทรงจำสมัยเด็กๆนะครับที่ได้ดูละครกำลังภายในเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องกระบี่ไร้เทียมทานนะครับซึ่งเป็นกระบี่ไร้เทียมทานเวอร์ชั่นปีคศ 1979 นะครับหรือพศ 2522 นะครับที่นำแสดงโดยพระเอกชื่อฉีเส้าเฉียนนะครับ พระเอกเนี่ยในเรื่องคือ ฮุ้นปวยเอี๊ยงนะครับละครหรือหนังเรื่องนี้นะครับตอนนั้นเป็นละครยอดฮิตมากเลยนะครับ แล้วก็ผมเองก็ติดตามดูทุกตอนนะครับ ซึ่งก็อย่างว่านะครับอย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกนะครับมันก็มีภาพจำนะครับซึ่งหลายๆคนก็ได้ดูคลิปผมก็น่าจะรู้นะครับก็คือตอนที่พระเอกสำเร็จวิชาไหมฟ้านะครับแล้วก็ออกมาจากหลังไหมนะครับหน้าก็เปลี่ยนไปอีกคนนึงนะครับซึ่งก็ตกใจกันทั้งบางนะครับผม คลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงวิบากกรรมของตัวพระเอกของเรื่องนะครับก็คือฉีเส้าเฉียนนะครับผมมองว่าตอนนั้นนะครับแกได้ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าแกเนี่ยหน้าต่อไปนะครับเลื่อนกลับต่อไปถ้าแกได้เล่นหนังอีกแกก็น่าจะดังเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ พระเอกหนังฮ่องกงสมัยก่อนนะครับถ้าเกิดคนไหนดังเรื่องไหนเรื่องหนึ่งมาก่อนเนี่ยเรื่องต่อไปเนี่ยแกก็จะติดลมบนเลยนะครับก็จะดังไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าฉีเส้าเฉียนเนี่ยแกเหมือนแกมีกรรมอะไรบางอย่างนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคือมันมีสาเหตุที่เขาเดากันนะครับว่าทำไมแกไม่เล่นต่อนะครับเป็นบทนี้ทำไมต้องเปลี่ยนตัวพระเอกนะครับซึ่งก็มีข่าวลือนะครับว่าแกเมานะครับหรือติดการพนันนะครับไม่ยอมเอามาแสดงนะครับ แล้วก็บางทีมาก็ตาแดงมาอะไรเงี้ยครับเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็มีข่าวอีกข่าวก็ พูดถึงเรื่องมาเฟียฮ่องกงนะครับซึ่งสมัยนั้นก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ติดตามแล้วก็คอยข่มขู่นะครับตัวพระเอกนะครับก็เลยไม่สามารถมาเล่นได้นะครับผมเคยดูคลิปหนึ่งนะครับตอนที่ฉีเส้าเฉียนนะครับตอนแก่แล้วนะครับออกมาแก้ข่าวตรงนี้นะครับบอกว่าแกไม่ได้เมาหรอกครับคือ คนอย่างแกนะครับต่อให้เมาแค่ไหนแกก็มาแสดงได้นะครับแต่ว่าแกพูดถึงสัญญาของบริษัทนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับมีจำนวนตอนที่ให้แกเล่นเท่านี้นะครับแต่ว่าพอละครมันดังนะครับเขาก็ขยายตอนนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนตอนให้แกเล่นอีกนะครับแกก็เลยไม่อยากจะเล่นนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เป็นข้อเท็จจริงจริงหรือเปล่านะครับเราก็ได้แต่เดานะครับก็จากปากแกก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับจริงแล้วถ้าเกิดว่าแกเล่นต่อเนี่ยแกอาจจะมีงานต่อเนื่องแล้วแกอาจจะดังกว่านี้ก็ได้นะครับเพราะว่า หลังเรื่องจากกระบี่ไร้เทียมทานนะครับปี 1979 เนี่ยแล้วก็ตัวแกมีการเปลี่ยนพระเอกนะครับเอากู้กวนจงมาเล่นแทนนะครับ หลังจากนั้นก็มี การสร้างโดยเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับโดยบริษัทชอบราเดอร์นะครับออกมาถึง2ภาคนะครับชื่อเรื่องว่า Bastard Swordman นะครับในปี 1983 นะครับแล้วก็ภาค2นะครับก็คือ The Return of Bastard Swordman นะครับภาค2นะครับ ไปปี 1984 นะครับซึ่งเขาก็เอาฉีเส้าเฉียนนะครับมาเล่นเป็นบทฮุ้นปวยเอี๊ยงทั้ง2ภาคเลยนะครับซึ่ง จริงๆตัวหนังก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับแต่ว่าตัวฮุ้นปวยเอี๊ยงก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนะครับเท่ากับตัวเวอร์ชันทีวีก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเวอร์ชั่น ปี 1993 นะครับมันจะชื่อว่ากระบี่ไร้เทียมทานภาค 2 นะครับแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องมาจากกระบี่ไร้เทียมทานภาคแรกซึ่งเป็นในปีเวอร์ชัน1979 นะครับเป็นเนื้อเรื่องที่แต่งขึ้นใหม่นะครับของเวอร์ชันนี้นะครับผมก็ฉีเส้าเฉียนเนี่ยก็มารับบทฮุ้นปวยเอี๊ยงเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะมีพระเอกคนหนึ่งนะครับเป็นพระเอกวัยรุ่นช่วงนั้นนะครับก็ มา เล่นเป็นตัวเอกนะครับส่วนฮุ้นปวยเอี๊ยงก็ บทก็ดูเหมือนเด่นนะครับแต่ดูแล้วผมว่าเป็นตัวประกอบมากกว่านะครับแล้วก็ละครก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ ส่วนภาคต่อจริงๆของกระบี่ไร้เทียมทานเวอร์ชันปี 1979 เนี่ยก็คือเรื่องยอดยุทธจักรมังกรฟ้านะครับซึ่งคนที่รับบทฮุ้นปวยเอี๊ยงก็คือคนเดิมนะครับจากภาคที่เปลี่ยนหน้านะครับก็คือ กู้กวนจงนะครับมาเล่นรับบทเป็นฮุ้นปวยเอี๊ยงในภาคนี้นะครับผมความทรงจำของผมกับตัวแกนะครับของพี่ฉีเส้าเฉียนเนี่ยครับ คือหลังจากนั้นนะครับภาพจำของแกก็คือ การที่แกเป็นตัวโกงในหนังจีนฮ่องกงนะครับ เรื่องต่างๆนะครับเกือบทุกเรื่องนะครับจริงๆแกก็รับงานเรื่อยๆนะครับแต่ว่า บทพระเอกเนี่ยหลังๆไม่มีเลยนะครับก็จะเป็นตัวโกงซะส่วนใหญ่นะครับก็จากพระเอกนะครับก็กลายเป็นตัวโกงซึ่งแกก็เล่นได้ดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อเสียงหรือความดังของแกนะครับมันควรจะเป็นมากมันควรจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีเลยนะครับ แกได้มาเล่นหนังไทยก็มีผมจำไม่ได้นะครับว่ามีเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นตัวแกก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับผม ก็เนี่ยนะฮะเป็นความรู้สึกที่พูดถึง จะว่าวิบากกรรมผมว่าชะตาชีวิตแก ถูกลิขิตมาอย่างนี้นะครับจริงๆถ้าแกเล่นต่อนะครับแกอาจจะดังกว่านี้ก็ได้นะครับในตัวกระบี่ไร้เทียมทานภาคนั้นนะครับผม